สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมได้ใช้เสียงนะครับในการนำเสนอ คือได้รับคอมเมนต์มาจาก หลายๆท่านนะครับว่า ติชมมานะครับเรื่องเรื่องการนำเสนอตรงนี้ผมก็น้อมรับไว้นะครับ วันนี้อยากจะพูด เรื่องนะครับ อ องค์กรนะครับ ทหารเรือนะครับมี มีอุตุนิยมวิทยาไหมนะครับหลายๆท่านยังเข้าใจผิดกันอยู่นะครับเรื่องนี้ ครับเราก็มาต่อกันนะครับ เรื่ององค์กรโครงสร้างนะครับ เมื่อเราพูดถึงคำว่าอุตุนิยมวิทยานะครับคนทั่วไปก็จะรู้จักคำว่ากรมนะครับ อุตุนิยมวิทยานะครับอันนี้นะครับกรม กรมนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับกระทรวงอะไรครับ กรมนี้จะขึ้นอยู่กับกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ กระทรวง ดิจิทัลนะครับ เพื่อ เศรษฐกิจ กิจยังไงเอ่ยเศรษฐกิจ และ สังคมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะครับรัฐบาลรัฐนะครับนี่คือกรมอุตุนะครับ กรมอุตุนี่อยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่ บางนานะครับ บางนาแถวๆรถไฟฟ้าบางนานะครับลงจากตรงนั้นมาก็จะเห็นกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้ว ยังไงเอ่ย ทหารเรือนะครับก็มีอุตุนิยมวิทยาเหมือนกันนะครับแต่จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับคือ หลักง่ายๆนะครับ กองทัพเรือ นะครับ กองทัพเรือเนี่ยก็จะแบ่งเป็นส่วนบัญชาการนะครับส่วน บัญชาการ ส่วน กำลังรบ ส่วน ยุทธบริการและส่วน ศึกษาวิจัยนะครับ อุตุนิยมวิทยาเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนบ้างเอ่ย ส่วนบัญชาการใช่ไหมส่วนกำลังรบส่วนยุทธบริการส่วนศึกษาวิจัย ที่ผมทำงานอยู่เนี่ยนะครับส่วนกำลังรบเนี่ยก็จะมี กอง เรือ ยุทธการนะครับกองเรือยุทธการนะครับตรงนี้ กองเรือยุทธการ แบ่งเป็นข้างในก็จะมี นคตอยู่นะครับ อยู่หลายส่วนแต่ที่ผมอยู่เนี่ยก็คือกองการบิน ทหารเรือนะครับกองการบินทหารเรือ ในนั้นก็จะแบ่งไปอีกนะครับแบ่งเป็น สุดท้ายมีกองบินหนึ่งกองบินสอง แต่ที่ผมอยู่ก็คือสถานีนะครับสถานีการบิน สถานีการบิน ในนั้นก็จะมีนคตอีก แต่นคตที่อยู่เนี่ยก็คือ กอง ปฏิบัติ การฐานบิน ในนั้นก็จะแบ่งอีกนะครับเป็นแผนก เครื่องช่วยนะครับ เดินการเดินอากาศที่ผมอยู่คือแผนก ข่าวอากาศนะครับนี่เลยครับ นี่แหละครับข่าวอากาศทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็พยากรณ์อากาศนะครับ ตรวจอากาศนะครับเพื่อการบินแผนกข่าวอากาศนะครับตรงนี้ แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คืออันเนี้ย เกี่ยวกับการบินนะครับเกี่ยวกับการบิน ส่วนในยุทธบริการเนี่ย ยุทธบริการก็จะแบ่ง มีนคตอยู่ นะครับ แต่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยก็จะเป็นกรม อุทกศาสตร์นะครับ กรมอุทกศาสตร์ ในกรมอุทกศาสตร์นะครับ ก็จะแบ่งอีกนะครับแบ่งเป็นอ่า ขออนุญาต เลื่อนมานี้แล้วกัน โอเค นี่นะครับ กรม อุทกศาสตร์ จะมีอยู่นคตอยู่ห้านคตนะครับก็จะมีกองบังคับการ กองบังคับการ มี อ่ะศูนย์ ข้อมูล ข่าวกรอง ภูมิ สารสนเทศ ทางอุทกศาสตร์ อ่ะอันนี้คือไฮไลท์ของเรานะครับตรงนี้ตรงนี้ก็ที่เหลือผมที่เหลือก็จะเป็นกองบริหารพัสดุ อุทกศาสตร์นะครับโรงเรียนอุทกศาสตร์ศูนย์สนับสนุนการเดินเรือและหมวดเรืออุทกศาสตร์อันนี้ผมผมจะไม่เกี่ยวนะครับก็จะมีอีก หนึ่ง สอง สาม สี่จะมีอีกห้านคตแต่ไฮไลท์ของเราก็คืออยู่ที่ศูนย์ข้อมูลข่าวกรองภูมิสารสนเทศทางอุทกศาสตร์นะครับในนี้จะมีอีกสี่กองครับสี่กองก็จะมีกอง ภูมิ สารสนเทศ ทางอุทกศาสตร์ อันนี้ทำอะไรนะครับก็เกี่ยวกับแผนที่ต่างๆเกี่ยวกับฐานข้อมูลต่างๆนะครับแผนที่ กองสมุทรศาสตร์ กองสมุทรศาสตร์ก็จะมี สมุทรศาสตร์และวิศวกรรมชายฝั่งนะครับก็ย่อยไปเป็นแผนกนะครับนี่ไฮไลท์ของเราก็อยู่ตรงนี้ครับกอง กองนะครับอุตุนิยม วิทยา วิทยานะครับและ กองสำรวจ แผนที่ นะครับนี่ตรงนี้ นี่ครับ ในหน่วยงานของรัฐก็จะมีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขึ้นอยู่กับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับอยู่ที่บางนานะครับของกองทัพเรือนะครับกองทัพเรือก็จะแบ่งเป็นสี่หมวดอ่าสี่ สี่ สี่ ฟังก์ชันนะครับส่วนบัญชาการส่วนกำลังรบส่วนยุทธบริการและส่วนศึกษาวิจัยส่วนกำลังรบเนี่ยแตกมานะครับตั้งแต่กองเรือยุทธการกองการบินทหารเรือสถานีการบินกองปฏิบัติการฐานบินจนมาถึงแผนกข่าวอากาศนะครับอันนี้จะเป็นอุตุนิยมเพื่อการอุตุนิยมวิทยาเพื่อการบินนะครับ ส่วน ยุทธบริการ ก็จะมีนขตอยู่หลายหลายอย่างนะครับแต่ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นกรมอุทกศาสตร์กรมอุทกศาสตร์ แตกมานะครับมีอยู่หน่วยขึ้นตรงอยู่ห้าหน่วยนะครับกองบังคับการศูนย์ข้อมูลข่าวกรองภูมิสารสนเทศทางอุทกศาสตร์ศูนย์สนับสนุนการเดินเรือ กองบริหารพัสดุอุทกศาสตร์โรงเรียนอุทกศาสตร์และหมวดเรือนะครับแต่ไฮไลท์ของเราคือศูนย์ข้อมูลข่าวกรองภูมิสารสนเทศทางอุทกศาสตร์นะครับ มีอยู่สี่ในนั้นจะมีสี่กอง ไฮไลท์ของเราคือกองอุตุนิยมวิทยาอันนี้อยู่ที่ไหนครับ อันนี้ จะเป็นอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเดินเรือนะครับจะเป็นส่วนใหญ่นะครับหลักๆเพื่อการ เดินเรือนะครับตรงนี้นะครับ แต่แผนกข่าวอากาศ จะเป็นการบิน กองอุตุนิยมวิทยาจะเป็นเกี่ยวกับการเดินเรือซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้อยู่ที่ไหนอันนี้อยู่ที่ กิโลสิบหรือกมสิบนะครับ ที่สัตหีบนะครับกมสิบสัตหีบ สัตหีบ ตรงตรงข้ามกับโรงพยาบาล สมเด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับตรงนี้ ส่วน แผนกข่าวอากาศอยู่ที่ไหนนะครับก็เลยมาหน่อยนึงนะครับอยู่ที่บ้านฉางนะครับบ้านฉางอยู่ที่ ห่างกันประมาณสามกิโลนะครับจาก กองอุตุนะครับมาที่แผนกข่าวอากาศนะครับ ส่วนคนส่วนใหญ่นะครับจะเข้าใจผิด เรียกกองอุตุนิยมวิทยานะครับที่กิโลสิบเนี่ยเป็นกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เวลาให้ข้อมูลหรืออะไรไปนะครับ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาที่อยู่กิโลสิบ ผิดนะครับเป็นกองนะครับกองอุตุนิยมวิทยานะครับถ้ากรมเนี่ย จะอยู่ที่กรุงเทพนะครับถ้ากองเนี่ยครับจะอยู่ที่ สัตหีบนะครับกิโลสิบนะครับกองเนี่ยขึ้นกับ ศูนย์ข้อมูลข่าวกรองนะครับ ภูมิสารสนเทศทางอุทกศาสตร์นะครับขึ้นอยู่กับกรมอุทกศาสตร์ กรมอุทกศาสตร์ กองทัพเรือนะครับเห็นไหมอยู่ภายใต้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแผนกข่าวอากาศนะครับแยกให้ออกว่า เพื่อการบินนะครับถ้าเพื่อการบินเนี่ยจะมาสายตรงนะครับ กำลังรบถ้ามาเกี่ยวกับ กองอุตุนะครับ จะมาทางสายยุทธบริการนะครับ นี่ครับสายยุทธบริการ โดยมีกรมอุทกศาสตร์เป็นหนึ่งในนคตในนั้นนะครับ ก็พยายามแบ่งให้เป็นสามส่วนนะครับ กรม อุตุนิยมวิทยานะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทหารนะครับกรมไม่ใช่ทหารนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกองอุตุนะครับ กองอุตุนิยมวิทยาเนี่ย อันนี้คือ เป็นของทหารเรือนะครับขึ้นอยู่กับกรมอุทกศาสตร์ กรมอุทกศาสตร์ก็คือ อยู่ในส่วนของยุทธบริการนะครับกองทัพเรือนะครับส่วนแผนกข่าวอากาศนะครับ ส่วนใหญ่ จะทำงานเกี่ยวกับ อุตุนิยมวิทยานะครับแต่เพื่อการบินนะครับการบินขึ้นอยู่กับกอง เรือยุทธการกองเรือยุทธการ อยู่ในส่วนของกำลังรบ นะครับ โอเคหนึ่ง สอง สามนะครับพยายามพยายาม แบ่งให้ได้ครับว่าเรียกให้ถูกนะครับ จะได้ เวลาเราต้องการข้อมูลเราจะ ไปถูกทิศถูกทางนะครับจะเอาจากข้อมูลจาก กองอุตุนิยมวิทยาเอาอย่างที่ไหนเอาข้อมูลจากแผนกข่าวอากาศการบินที่ไหนเอาข้อมูลจากกรมอุตุที่ไหนนะครับก็ ขอฝากไว้เท่านั้นนะครับเรื่องที่อย่างน้อยแยกให้ออกก่อนว่ากรมกรมอุตุนิยมวิทยาคือคืออะไรกองอุตุนิยมวิทยาครับคือที่ไหนนะครับแผนกข่าวอากาศ คือที่ไหน อะไรคือทหารอะไรคือไม่ใช่ทหารนะครับก็จะขอฝากไว้เท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ